ไม่ลืมความรักเมตตาพระคุณครู ได้เรียนได้รู้เชิดชูคุณธรรม จะจดจำไว้เพื่อเป็นแนวทางนำ
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ ดร.ผกามาศ นันทจีวรวัฒน์นะคะ กล่าวเกี่ยวกับการลงนามในข้อตกลงในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์สุธีรานะคะค่ะวันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะที่ สองหน่วยงานนะคะเราได้มาพบกันแม้ว่าจะเป็นการพบแบบออนไลน์นะคะด้วยสถานการณ์ที่ทำให้เราไม่สามารถมาพบกันได้ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 นะคะแล้วก็เราคิดว่าการทำความร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะจะสร้างประโยชน์ให้กับ เด็กๆนักเรียนนะคะของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะได้ รวมทั้งอาจารย์นะคะได้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะซึ่งกันและกันระหว่างสาธิตเกษตรนะคะกับทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ครับก็เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะฮะแล้วก็ท่านคณะอาจารย์ที่ได้ มาร่วมในพิธีการลงนาม MOU ร่วมกันในวันนี้นะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณทางโรงเรียนสาธิตเกษตรนะครับที่ได้อนุเคราะห์แล้วก็ทำบันทึกความร่วมมือ มาถึง4รุ่นด้วยกันนะ4ฉบับด้วยกันนะก็ตั้งแต่ปี 44 ที่ท่านผู้อำนวยการได้กรุณา ย้อนความจำไป ก็ทำให้ ผมคิดว่ารูปแบบมันก็สะดวกนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์หรือว่า ความสะดวกรวดเร็วประหยัดงบประมาณ ได้ประโยชน์ครบถ้วนในการประชุมแบบออนไลน์ ซึ่งเราดำเนินการครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงพิธีสำคัญนะคะที่พวกเรานะคะก็รอมานะคะเป็นการลงนามข้อตกลงค่ะว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะสำหรับในลำดับแรกค่ะจะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะดร.ผกามาศ นันทจีวรวัฒน์ลงนามก่อนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดค่ะคุณบรรจงโคสิตจิรนันท์ค่ะ
เสร็จแล้วครับลายเซ็นนะ
ขอบพระคุณค่ะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายธุรการและสัมพันธ์ชุมชนค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิกรมมาประณีตลงนามค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดค่ะคุณนุชากรมาชมาดลค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์อรวรรณคูหาเพ็ญแสงค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะคุณสถิตศรีสงครามค่ะ ค่ะ และ ลำดับสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวลีลี้สิริวัฒนกุลลงนามค่ะ และขอเรียนเชิญผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษารักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักการศึกษาคุณธรรมศักดิ์ชิดทรงสวัสดิ์ค่ะ เรียบร้อยนะคะขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารจากทั้งสองฝ่ายนะคะ
ลืมความรักเมตตาพระคุณครูได้เรียนได้รู้เชิดชูคุณธรรม จะจดจำไว้เพื่อเป็นแนวทางนำ